เอาโปรดสดับลำคอธรรมพามกระแสเสียงเป็นสำเนียงสำนวนภาคอีสานเสียงแหลมชาดูแปมประพันเพิ่มยิ้มป้าปอมพยายามเอกสันเสกัดเลือกแฟนเอามาเล่นดอกเอ้ยเสียง บัดนี้ฟังต่อเนื่องมหาชาติกันที่หกจุลพลสิย่อยกเทศนาจะสอนก้าวถึงตอนพามเขาพนาเขาดันป่าถามมักข้าเพื่อนบ้านสถานห้องได้ท่องถึงถามถึงเปิงเมืองกวางสีพี่นาคเลถามถึงบอนพระเวทยังพนังไม่ระวังได้ คือก้อนดินและท่อนไม้เขาฟาดใส่บ่สงสารพวกขอทานชูชกหกสถานดินบ้านเขาลำค้านสิลุ่มขาพามนากะใจต่างขาสวกข้างแลนเลี้ยวอันทิวไม่นั่นบอนไป แกก็มาคิดได้ว่าไพ่มากหากเป็นโยมเดินทางไกลบ่เหมาะสมอันเพศโยมชาวบ้านเหมาะแต่การต้องทรงผ้าชี้ปะขาวออกเที่ยวทองฝูงเพศไพ่สีบ่ตองถ้าคล้องผ้าดอกดังชี้ คิดได้เพียงจำนี้หรือถือเพศเป็นชี้พามเที่ยวหาถามหนทางบอนสิไปในดาว เขานั้นสมใจเท่าถามเขาก็บอกพี่แม่เอ้ยเป็นย้อนกำเก้าเกียสองลามได้จองจูงก็เลยสมมาตรมุ่งได้ดันดุงไผพนมถึงเขาหอมบ่อนนายพานทินสถานห่วงงามอีตาพำบ่หวนหูว่าศัตรูสิลัดดันมาในพันโหหุ่มตาพำกุมดอกสั้นใส มีแต่ตัวหายหายกะเต้นใสพ่อปันเสือความใจเพียหมดหวังดังสิเปลี่ยนลมตอง มากะเซวเซวห้องหวยหวนหุ่มเฮาตาพำถือไม่เท่ากะวีนานดอกแกงหลัง มันบ่ฟังเสียงหัวมาไล่ตัวเต้นจองตาพำห้องว่าห่วย ห่วยตาพำห้องว่าห่วยห่วยสิสวยแท้ว่าแน่กู ว่า มามักดำขาบสนน้องอีแดงจ้องถุงลายพำยันตายเต้นหอยขึ้นต้นหน่อยนั่นก็คุณขึ้นต้นสนนั่นก็หักมันเลยขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวมาว่าเสีย เสียนาเสียนาเจ๊งนา โอ้ยอันนี้จ่าพามเท่าได้ล้นล้านยันสันนี่แม่เอ้ยขึ้นไปนั่งสะบันวันไหวแล้วจมคุณว่าสาธุเด้อองค์พระเวทผู้อยู่คุณพระคุณแผ่ไพศาลแน่เด้อพุทธาจารย์มาเถืองวังเพิ่งโพธิญาณเจ้า ข้าน้อยเปลี่ยนคนเท่าสมควรตายด้วยไข่ปลาตายย้อนมาอย่าให้พอขอถอนในพรไข่ ในตอนนั้นเจตบุตรหลวงใหญ่มาหอดได้ยินเสียงจึงไว้เปียงเตรียมยิงกงธนูนั้นตรงเป่งเลี้ยงใส่อกความเท่าวังสิเอา ให้มุดมอดเท่าความกอดงาไม่เอาอกแง่ดอกใส่แก่ กลัวสิตายคักแท้ต้องลวงหลอกให้มันกลัวสิใส่หัวปัญญาคมเน็ตในสมจริงแจ้งออกดำแดงหรือหัวก้อยสิร้องฝอยให้เด็ดขาดห้องตะวัดว่าเฮ้ยเฮ้ยห้องตะวัดว่าเฮ้ย เฮ้ยให้เศร้าเฮ้ยยาสะยิงหยุดก่อนเด้อหยุดนิ่งนิ่งให้หยุดก่อนมักตาขาวฟังเรื่องเล่าสะก่อนเมียยาสะเนมาทั้งพี่เบิ่งให้ดีมักตาใบกูเป็นไผมึงหูบ่กูนี่น้อเป็นทูตไทยพญาทานดอกพันเมือง ขันมึงเว้าบ่หูเรื่องเจ็ดสัวโคตต้องชิบหายสู้ต้องตายเบิดซุ่มโดนประหารยิงเป่าคนจังกูแม่นไก่เท่าแต่กีดใจหักกาแกนเบิดประเทศเขตแควนผู้หารกากาแม่นกูนี่แล้ว มึงอยู่ป่าหยังสิหูกูสิบอกให้เอาบุญองค์จอมคุณพระสันดอนจากนครไกลแล้ว แพ้กาเสียวเสียว โอ้ยไผกะเสียวเสียวเอิญอยากทุนเชิญในกำเตากูนี่ละสิไปเชิญท่านเท่าให้กำคอสู่นคร กูจังเฝ้ารีบร้อนนำราชสารตราตามบัญชาพระสนชัยสีด่วนไปไว้หอนมึงอย่าว่อนหาเรื่องเบิ่งเอาเปียงมักตาแตกบังประแดกโจกงัดงางขึ้นสู่อ่างให้ย้อนกวามในตอนนั้นผ่านได้ฟังตลอดทั่วจนตัวสั่นงันงกอีแม่เอ้ยตกหลุมพังเท่าชูชกจนสั่นสายลายบาขออภัยตาทาน โอ้ยขออภัยตาทานหลานคนดงบ่หูหอมยอมผูกหมามัดไว้แล้วหาไม่ให้ไกลเกินขึ้นไปข้าละว่าเอิญเชิญมานั่งป่าใสขออภัยที่หลานผิดกะต่อตาเข้านี่ ทำในที่ก็เลยยำมึงมีกรรมประมาททานกับบังสารจังสีสิ้นอภัยให้ดอกเทือเดียวเลี้ยวเบื้องในพันกาขอขมาบังปลาแดกเท่าพามแยกนายุ่ม ยุ่ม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 คุ้มเปื่อมดอกอยู่ใน นี่ละโนสัมพ่อเพิ่นว่าไว้ไผฉลาดท่านคนมีเหตุผลเชิงเช่าย่อมสิเอาตัวพ้นถึงย้ำจนปัญญาใส่ดำเนินไปสิสมมาตรผู้ฉลาดได้ยกปัวแต่คนโง่เป็นเหี้ยเขา คำที่เพิ่นกล่าวเว้ากะหากเป็นความจริงอีแม่เอ้ยตาพามลิงและเห็นสู้ประเด็นดอกคำตาลเสียงในพันอ้อยเว้าให้เน่าน้ำอีกจางวางตาเอ้ยตั้งให้หลานได้สดใสที่เกินลวงดอกทันตามหลานสิไปเที่ยวลาสมันป้ามาถวายยังเนื้อสายสารพัดกะสู้กินให้เต็มเพียงที่กินกวางกินเก่งแนวใดบ่อึดอยากฝากเสถุงเนื้อย่างไปนาไว้อยู่กิน ในตอนนั้นพามได้ฟังตลอดสิ้นน้ำไหลเหียหิวลายใหญ่ โอ้ยทั้งยันตายบัดเขาเห็นป่าแดกบองอยู่ในบังตัดสินใจบ่เน่ายังการจำเป็นตาต้องผ่านราชการด่วนแท้สีมาเล่นอยู่จังได้ เพิ่นว่าการไปนามันยังนาอีกแสนยานหลานเอ้ยเมาน้ำพัวมักว่ามันสิซาดอกคำทาง ขอให้เจ้านั้นอ้างบนบอกทั้งสิไปขอขอบใจที่หวังดีต่อตาเข้านี้โอกาสมีวันหน้าเข้ากลับมาสิทุนทานราชการรับใส่ให้สูงบังดอกบานแดงเกตบุตรกะจังแกงชี้บอกมักค่าจนไปถึงอาจุตตาท่านพระฤาษีเฒ่าให้ไปเนาน้ำทานถามทั้งอีกต่อหนึ่งเดือยังอยู่ไก่กะดอกกะไหลทานแต่ดันดุงสิขอปงลงไว้บนพันไผ่ขี่ซองจบทำนองวัดบ่สิเอาไว้ดอกที่ควร จุลพลกะสิมวนมวนบ่มวนกะจำใจมหาพลชมไพ่ต่อไปให้ฟังเรื่องจบสำเนียงแต่เพียงยนจุลพลสิพลผ่าน35คาถาจารย์อาวสานเพียงสำนี้ ขันติของสาธุการเดือ โอ้ ยน้อ ป่า